หมานหมานมาแล้วครับหมานหมานมาแล้วครับแต้มสองแต้มสองมาแล้วครับแต้มสอง
พี่น้องครับผม สวัสดีครับพี่น้อง เจอเจอกับผมอีกแล้วครับ เจอเจอกันตอนแรงๆครับพี่น้อง กับช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับเนาะ ที่คอยติดตามและก็ให้กำลังใจครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งของฝากครับผมพี่น้อง คือยังพี่น้องได้เบิ่งคลิปผมนี่แหละครับ ได้เบิ่งคลิปผมไปแล้วว่า ไปย้ายของซอยอาจารย์โลดครับผมมื้อนั้นอาจารย์โลดเมื่อบ้านเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็เลย ได้ของฝากจากอาจารย์โลดครับ เราตั้งชื่อให้ครับ ลุงโลดว่าซั่นว่าพี่น้อง เป็นหยังเนาะครับเนาะ คือนกตัวนี้ผมก็จังได้ มาถ่ายลงเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นของฝาก จากอาจารย์โลด แล้วก็ นะครับพี่น้อง สนับปีกครับพี่น้อง สนับปีก ยิบเลยครับพี่น้อง เป็นนก ป่าสูง ครับพี่น้องเป็นนก ทั้งป่าสูงครับ เป็นนกเมืองกาญครับ คือเราขัดไว้นกตัวนี้อายุได้หกเดือนแล้วเด้อพี่น้อง เป็นนกที่เป็นนกช่ำครับผม ปกติแล้วอาจารย์โลดเราบ่เป็นคนที่มักเลี้ยงนกไม้นะครับพี่น้อง ผมเห็นนกที่เราขัดไปเนี่ยถือว่าหลายเติบอยู่แล้วครับ เดี๋ยวสิได้ขอคลิปน้ำเล่าแหละอยู่บ้าน นะครับ นกตัวนี้ทรง ทรงเตี้ยเลยครับ ทรงเตี้ย อกใหญ่ครับ เป็นนกกุกเดียว เสียงกลางไปใหญ่ นะครับตามที่อาจารย์โลด เว้าสู่ฟังนะครับแต่ว่ามันเหียกแล้วครับผม เหียกสำเนียงเจ้าพุทโธว่าซั่นว่า ผมได้ยินสองหรือสามคำนี่แหละครับมื้อมื้อเช้านี่ นะครับพี่น้อง หัวใหญ่ครับผม เป็นนกหัวใหญ่ลายข้อแตกๆแล้วครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวผมรอเบิ่งก่อนครับว่ามันสิเล่นจังได บ่กล้าวิเคราะห์ไปลึกเนาะครับพี่น้องเนาะ พี่น้อง คือที่มีของดีที่ผมเบิ่งก็คือ ลายคอครับผมพี่น้อง คือลายคอครับ เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนว่าสิออก ผมก็บ่ทันเห็นที่เขาเล่นเนาะครับเนาะว่าเขาสิเล่นแบบใด ว่าสิมีหลายส่ำใดนะครับเนาะ มีความครับถือว่านกนกมีความเนี่ยสิมีความหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าเบิ่งหุ่น เบิ่งทรงแล้วก็ ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ถือว่าโอเคระดับหนึ่งเนาะครับเนาะ เป็นนกที่ตามที่ผมวิเคราะห์เนาะพี่น้อง ก็คือว่าเป็นเป็นนกทรง ทรงนกขุมอ่ะพี่น้องตัวเตี้ยๆอกใหญ่ๆอ่ะครับผม แต่ที่นี่ยืนค่อนเตี้ยๆครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ มาอยู่น้ำผมก่อนครับผมก็ เปลี่ยนกระปุกอาหารครับผมเปลี่ยนกระปุกอาหารล้างกรงให้ครับหมู่บ้านนี่ครับพี่น้อง คือผมก็หยุดผมก็เปลี่ยน เปลี่ยนกระป๋องอาหารนะครับล้างฉี่ล้างหยังให้ นะครับ เปลี่ยนผ้ารองเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งไอ้ นกกระจอกบ้านผมเนี่ยมันกวนบ่ถ้ากวนแล้วผมจังค่อยสิ อันนั้นเนาะครับเนาะ ถ้ากวนเนี่ยผมยังค่อยสิ ซื้อตะข่ายมาคุ้มครับ แต่หุ่นนี่ หุ่นใดครับผม ข้อสันๆอกใหญ่ อาจารย์โลดช้ำไว้หกเดือนครับผม ช้ำไว้หกเดือนมื้อนั้นผมไปขนของซอยก็เลยว่าอาจารย์เอาไป แล้วตั้งชื่อให้ผม นำครับผม เจ้าลุงโลดนะครับพี่น้อง ตั้งชื่อให้พร้อมแล้วก็ให้เฉลยมาอีก สองตัวครับผมตัวหนึ่งนกคาล่มครับผมนกคาล่มผมขึ้นกรงไว้แล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า ตัวสวยส่ำใดเนาะครับเนาะ ตัวคาล่ม ก็คือให้กันไว้ครับเบิ่งต่างหน้ากันไว้ครับพี่น้อง ตัวนี้สนับปีกก็คือจังเห็นนะพี่น้องมันสนับปีกแบบเนี้ย เป็นนกที่บ่เปียวปานใดเนาะครับเนาะแต่ว่าเถาปีกเนี่ยมี แตกหมดงามแน่เล็กน้อยนะครับเนาะก็ถือว่า ก็ยังว่าเป็นขนปลาอยู่ นะครับยังเป็นขนปลาอยู่เพราะนกมันต้องมีขนปลา แล้วก็เริ่มสิมาเป็นขนบ้านเนาะครับเนาะหนึ่งเดือนสองเดือนจนว่า เขาก็สิท้ายไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องท้ายไปเรื่อย จนครบขวบพุ่นแหละ นะครับว่าสิเป็นยังไง นกป่านกป่าสูงนะครับเนาะ บ่คือยังนกไอ้ป่าลางถ้านกป่าลางนกไอ้ชานเมือง มันอาจสิขึ้นเร็วนะครับเนาะอาจจะขึ้นเร็วอาจจะสู่นกเร็ว นะครับอันนี้นกป่านก นกมาจากป่าเลยนี่อาจจะพอนกมันบ่ค่อยได้เห็นคนเนาะครับพี่น้อง ก็ต้อง ใส่ระยะเวลาในจักหน่อย นะครับสำหรับคนที่เลี้ยงนกไม้นะครับเนาะ แต่ถ้าว่าอาจารย์โลดแล้วว่ามันโอเคอะถือว่าโอเคของเราหรอครับแล้ว นี่แบบนี้ต้องพ่นน้ำบ่อยๆครับพี่น้อง พ่นน้ำบ่อยๆมามือแรกก็ส่งเปรียวอยู่ครับตัวนี้ก็เริ่มเริ่มนิ่งแล้วล่ะครับเพราะว่า หนึ่งเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเขาเนาะครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังเขาบ่ได้นั่นมันก็ ดิ้นก็ธรรมดา เดี๋ยวก็รู้จักเองเดี๋ยวก็ได้กินเจ้าของเองก็ นั่นเองนะครับเดี๋ยวก็เชื่องเอง นะครับเดี๋ยวอีกไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องให้พี่น้องวิเคราะห์นำกันเบิ่งนำกันเนาะครับนกไม้ครับนกส้นปลาสูงเนาะครับ นี่ครับผมพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง นะครับ ผมก็เอาขึ้นกรง ตั้งแต่มือหลังมาล่ะครับ ก็คือมาล้างกรงทำความสะอาด เอาขึ้นกรงได้สองมือแล้วพี่น้อง ผมเอิ้นปอกแดงครับผมเจ้าปอกแดง นะครับตัวนี้ ลายข้อแตกๆแล้วครับ เม็ดถือว่าบ่ใหญ่นะพี่น้องเนาะ ขากะ เป็นแช่งพันลำนะครับพี่น้อง บางท่านบางอาจารย์ผู้ที่เพิ่น มีความรู้แล้วเพิ่นอาจสิรู้นะครับเป็นแช่งพันลำพี่น้อง ลายสนับปีกนี่ ก็คือนกเฉลยครับผมนกตัวนี้เป็นนกเฉลยผมสินับนกเฉลยว่า เป็นวันที่เท่าใดที่เขามาอยู่น้ำผมนะพี่น้อง นี่ครับ อกใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง อกใหญ่ แต่ที่สำคัญเลี้ยงง่ายเลยครับนกตัวนี้ นี่ครับผมพี่น้อง ที่ว่าผมว่าเป็นหยังค่อยเลี้ยงง่ายนะ นะครับฉี่ก้อนเบิ่มเลยครับฉี่ก้อนบักใหญ่ครับผม ฉี่ก้อนบักใหญ่โตใหญ่ๆแข้งบักใหญ่ครับผม พี่น้อง อ่ะนี่ก็สิช้ำเบิ้งครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวช้ำเบิ้งครับ นก ปลา ข้านสูงครับพี่น้องเนาะ นกไม้ครับสนับปีกยังบ่ทันได้ปานใดดอกพี่น้อง ตัวนี้นะสิเสียงกลางลงครับที่ผมเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวต้องรอฟังอีกที่หนึ่ง ว่าสิเป็นยังไง นะครับ แต่หุ่นใดครับผม หุ่นใดบ่เปรียวนี่ก็ถือว่านกต้องขึ้นเร็วแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ขี่ก้อนใหญ่ครับพี่น้อง กินอาหารได้หมดทุกอย่างครับข้าวเปียกเม็ดวินเลดข้าวฟางดินโอเคกินอาหารได้ก็ ถือว่า นะครับ สอยกะ คักอยู่เด้พี่น้องขึ้นสูงคักอยู่เด้ครับสอย นะครับเนาะก็ตามพี่น้องเบิ่งครับมันเป็นนกไม้ครับ ว่าอาจสิเว้าหลายไปได้เพราะว่านกไม้ อ่าครับผมประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ อาจารย์อันอันสายหมอบครับผมพี่น้องอันสายหมอบกับอาจารย์ขวัญเนาะครับเนาะ ไปต่อนกผมบ่ได้ไปน้ำเพิ่นครับผมไปธุระครับมื้อนี้ ผมไปธุระบ่ได้ไปน้ำเพิ่น ว่าหมานจักแต้มครับ ว่าได้หลายแต้มอยู่เดี๋ยวลองไปเบิ่งเบิ่งคลิปบางบางตอนเด้อครับพี่น้อง อาจารย์อันฝากคลิปมาผู้ใดคิดฮอดอาจารย์อันเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปนี้เลยครับเพิ่นไปต่อกับอาจารย์ขวัญมื้อนี้ ผมบ่ไปบ่ได้ไปนำครับพี่น้อง นะครับไปชมเลยครับผมพี่น้อง
อ๋อสวัสดีครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับ มาแล้วครับ สิงห์ดงครับผม ลมแรงๆฝนอากาศโอ้โห ฟ้าไม่เปิดครับผม ฟ้าว่าเปิดแล้วครับ เอาแล้วครับจัดแล้วครับ สิงห์ดงครับ
ได้ครับหมานหมานครับผม
หมานแล้วครับแต้ม ยังโมโหแล้วครับว่าเป็นนกยัง <laughs> แต่ว่าพเนียดตีแล้วครับเมียบเทียนแล้วครับผม เอาลงมาเบิ่งครับลงกิบปีกเรียก เอาอาจารย์ควาลงให้ครับผม เอาหนึ่งครับดินเพิ่มเพิ่มน่าจะเป็นนกเขาใหญ่ครับ แม่นบอกอาจารย์ เขาใหญ่เขาใหญ่ครับโอ้ยมาแล้วครับแต้มแรกครับโอ้สิงโดงจัดแล้วครับ
โอ้ยผมยังไม่ได้ขึ้นนกเลยอาจารย์อัดอีกแล้วอาจารย์
<laughs> ลมลมลมครับผมโอ้
หมานกันครับ
มาแล้วครับผมสิงโดง
ผมยังไม่ได้ขึ้นนกเลยอาจารย์อ่านจัดแล้ว
สิงโดงจัดแล้วครับ
หมานหมานครับผม
หมานหมานครับถุงใส่นกยังเย็บไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวครับผม
<laughs> ครับเจ๋วเจ๋วครับ แล้วครับ มะม่วงหวานจัดแล้วครับของอาจารย์ขวัญครับ มะม่วงหวานมะม่วงหวานจัดแล้วครับมะม่วงหวานครับ โอ้ล่อตั้งโดนครับพวกจะเขามาร่วม มันเกาะอยู่หลังคาบ้านนี่ครับ แล้วทีนี้เขามาร่วมนี่ครับตัวนึงยังไม่ทันไปครับตัวนี้ นี่เนี่ยเป็นตัวเมีย แต่เสียงเล็กครับเสียงเล็ก ครับอาจารย์ขวัญจัดแล้วครับ อาจารย์ขวัญจัดแล้วครับหนึ่งแต้มครับมะม่วงหวานครับ ครับ ดูตัวตนกันครับ ถึงไดอาจารย์
หมานหมานครับผม
แต่ว่าเสียงเสียงดีเลยตัวนี้
เสียงดีครับผม
เสียงดีอยู่แจ๋วยกโป้แจ๋ว ครับรอเบิ้งไปเรื่อยๆครับวันนี้ครับอากาศก็ครึมๆครับ ครับรอเบิ้งไปเรื่อยครับติดตามเบิ้งครับ อ้าวว่าไงอาจารย์ขวัญ ไอ้ไอ้ตัวนี้
หมานนะครับเจ้า
แต้มสองตัวไหน
เจ้าหนึ่งเทพครับ
หนึ่งเทพ หนึ่งเทพจัดแล้วครับนี่ครับ ทึ่งหัวเสาครับ ครับ นกยังพอได้ไปครับตัวนี้ ก็ร่ม หนุน หนุนอ่าง แล้วก็คัดมีคัดตัวที่บินออกไปครับเดี๋ยวขึ้นไม้ครับ เดี๋ยวขึ้นไม้ครับ แต้มสองของหนึ่ง แต้มแรกของหนึ่งเทพบ่ แต้มแรกหนึ่งเทพมาแล้วครับ แต้มรวมสองแต้มแล้วครับของจานขวัญ ดุดุนกตัวนี้ดุ ดุ
ไม่อยากได้มันอยากได้ตัวคารมหนุนอ่างตัวนั้นน่ะ
เอาไปเอาไปรถเลยไหมเอาไปรถ
แล้วเนี่ย
มาแล้วครับอาจารย์ขวัญมาแล
ตัวคารมหนุน้อ่าง
ว เอาเอาเดี๋ยวขึ้นไหมครับผมรอเบิ่ง มันจะกลับมาอีกบ่นี่ ครับครับรอลุ้นเบิ่งครับ เอาครับอาจารย์ขวัญจัดอีกแล้วครับ อันนี้น้ำโศกครับน้ำโศก น้ำโศกจัดแล้วครับ อาจารย์ขวัญ น้ำโศกแต้มหนึ่งบ่แต้มร่วมสามแต้มร่วมสามแล้วครับของอาจารย์ขวัญ จัดอีกแล้วครับจัดอีกแล้วหมานหมานครับมันหมาน มันหมานอีกแล้วครับครับ หอยต่างๆหมานอีกแล้วครับหมานอีกแล้ว หมานอีกแล้วครับอาจารย์ขวัญ ครับ หอยอันตันนะครับแต้มร่วมสามนะครับของอาจารย์ขวัญครับ สามแต้มสวยๆ ตัวผู้ตัวเมีย
ไหนนะ
หน้าตัวเมีย
น่าจะเป็นตัวเมียว่ะตัวผู้อยู่ข้างบนไม่ลง
ครับเอาเอาขึ้นไหมครับ
เดี๋ยวเอาขึ้นใหม่ตัวผู้ยังอยู่
ครับแต่สามแต้มแล้วครับอาจารย์ขวัญ สามต่อต่อละตัว ครับเดี๋ยวแกนมาก่อนครับ ครับแต้มสองของ ไอ้
สิงดง
สิงดง แต้มสองของสิงดงมาแล้วครับ
เอาครับผมอาจารย์หนานไปปลดครับผม นะครับผม
แต้มสองมาครับแต้มสองมาแล้ว
เต้นหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์สเต็ปหน่อยโชว์สเต็ปหน่อย
แจ๋ว มันหมานครับ มันหมานมาแล้วครับมันหมานมาแล้วคร
เอั
บแต้มสองครับแต้มสอง
อแต้มสองครับแต้มสองครับผม
โดนแล้ว แต้มสองครับแต้มสองแต้มสองมาแล้วครับ แต้มสองของสิงดงครับ แต้ม ไอ้ไอ้ไม้ก้อนนั้นมันตีผาดนะครับ อันสิงดงเพราะนั้นได้ไม่นับแต้มสามตีผาดไปไม้หนึ่ง
เอามาเอาลงมาดูตัวตนครับผม
มาแล้วครับมาเลยครับแต้มสองครับผม
มาแล้วครับ
มันหมานครับมันหมาน นี่น่าใช้ขนติดตั้งแต่นานแล้ว
ดิ้นปับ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 เลย
นั่นตัวผู้อู้อู้เงี้ย
อุกอุกเลย
เออ
อืม
โอ้ตัวใหญ่ว่ะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไป ไปปลดที่รถครับผม
ตัวใหญ่
มาครับจานอัน
แจ๋วครับแจ
แจ๋วครับผม
๋ว เอาครับจันขวัญจัดอีกแล้วครับผม จันขวัญจัดอีกแล้วแต้มได้เลยพวกเดะอันนี้
นำโชค นำโชคแต้มสองแต้มรวมสี่
แต้มสองแต้มสอง แต้มรวมสี่นี่แต้มสองของ ไอ้ น้ำโชคว่ะ
สองกุกเสียงใหญ่ใช่ไหม
สองกุกเสียงใหญ่ ครับ
ถังลืมเลย
เอาเอาเสมอกันแล้วครับไอ้สิงห์ดง สองตัวนี้ก็สองแต้มบ่
สองแต้ม
สองแต้มแต่แต้มรวมได้สี่ สิงห์ดงได้สองเป็นหก แต้มรวมหกแล้วครับ ตอนนี้แต้มรวมหกแล้วครับ ครับโอ้ย้อนแสงหน่อย ครับแต้มรวมได้หก เดี๋ยวแจ๋วหมานเลยครับหมานค้อนแรงครับผม ค้อนสี่โมงครับหมานหมานหมานอีกแล้วครับ
แต่โน่นเฮ้ยกดตรงนี้เลย
ครับรอรุ่นไปเรื่อยๆครับ ครับตอนนี้ได้กลับมาถึงบ้านแล้วครับสรุปแล้วได้ยักแต้มอาจารย์ขวัญ
หกแต้มครับผม
หกแต้มมีตัวใดได้แน่ก็ ไอ
นำโชคสอง
้ น้ำน้ำโชคสองสิงห์ดงสอง
สิงห์ดงสอง ม่วงหวานหนึ่ง หนึ่งเทพหนึ่ง
กรุงเทพหนึ่งรวมแต้มร่วมเท่าไหร่แต้มร่วมหกแต้มครับโอ้มันหมานอยู่ครับมื้อนี้
หกแต้ม
ไปพ่อได้มวนมวนครับ มื้อนี้ได้หกแต้มครับมื้อนี้นี่ครับนกต่อ
เดี๋ยวครับผม
อากาศบ่ค่อยเปิดปานใดครับ ฝนจะตกมื้อนี้ฝนตก
ฝนตกเสียเวลาไปครึ่งวัน
เออเสียเวลาไปสองสามชั่วโมงฝนตกค่ำ ครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ
ครับผม
กล่าวเข้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม